ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ยังไง แลมพาร์ดชี้เชลซีคว้าเมนดี้ส่งผลดีต่อเกปา แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีเชื่อว่าเกปา อาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชจะมีความมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษ ที่จะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้น หลังจากที่สโมสรปิดดีลคว้าตัวเอดูอาร์ เมนดี้นายประตูทีมชาติเซเนกัลมาจากแรนส์ได้เป็นที่เรียบร้อยทั้งนี้สิงห์บลูเพิ่งประกาศคว้าตัวเมนดี้มาจากแรนส์ซึ่งหลายๆฝ่ายมองว่าการมาของเมนดี้คงจะทำให้เกป้าเสียตำแหน่งมือหนึ่งทว่าแลมพาร์ดชี้ว่าในอดีตทวารแอตเลติกบิลเบาวัย 25 ปี น่าจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะจะทำให้มีความพยายามมากขึ้นในการแย่งชิงตำแหน่ง การมาของเมนดี้จะทำให้มีการแข่งขันมากขึ้น ดังนั้นมันก็จะส่งผลเชิงบวกต่อทั้งเกป้าและเมนดี้ในการพยายามและทุ่มเทเพื่อที่จะได้เล่นให้กับทีมนี้กุนซือเชลซีระบุ อยู่หรือไปสื่อดังแฉอนาคตเกป้าหลังเชลซีได้เมนดี้หลังจากที่เชลซีได้ตัวเอดูอาร์ เมนดี้นายด่านชาวเซเนกัลมาเสริมแกร่งแล้วนั้น ตอนนี้พวกเขาก็พร้อมปล่อยเกป้า อาริซาบาลากาไปเล่นกับทีมอื่นแบบยืมตัว ไม่ได้คิดที่จะเก็บเขาเอาไว้ใช้งานต่อมากนัก โดยเดิมทีสิงโตน้ำเงินครามกะจะขายให้ได้สัก 40 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เลยด้วยซ้ำ ตามการเปิดเผยของเดอะซันสื่อของอังกฤษ เกป้าถูกตำหนิมานานแล้วว่าเล่นผิดพลาดหลายครั้ง จนไม่สมกับที่มีค่าตัวสูงถึง 71 ล้านปอนด์พร้อมกับทำให้กระแสการเรียกร้องให้ drop เขารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งล่าสุดมันก็มีการตั้งประเด็นกันขึ้นมา ว่าเขาจะยังได้เป็นตัวจริงต่อหรือไม่ หลังจากที่เชลซีคว้าตัวเอดูอาร์ เมนดี้นายทวารชาวเซเนกัลมาจากแรนได้แล้ว กระทั่งล่าสุดเดอะซันก็แฉว่าเชลซีพร้อมที่จะปล่อยเกป้าไปเล่นให้ทีมอื่น ด้วยสัญญายืมตัวภายในตลาดรอบนี้ โดยคนใหญ่คนโตของทีมหวังว่าเขาจะไปหาฟอร์มเก่งกับที่อื่นเจอ จนช่วยให้ทีมสามารถขายเขาได้ในราคาที่น่าพอใจได้ เมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้า สื่อเจ้าเดิมเสริมว่าที่จริงก่อนหน้านี้เชลซีอยากขายเกป้าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์นี้เลย โดยตั้งเป้าเอาไว้ว่าอยากได้ค่าตัวสัก 40 ล้านปอนด์แต่พวกเขาก็ยอมรับว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ เมื่อพิจารณาถึงการที่แต่ละทีมได้รับผลกระทบด้านการเงินอย่างรุนแรง จากปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่างดาวบาร์เซโลนาเป็นทีมล่าสุดมีข่าวพัวพันให้ความสนใจอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ปรากหลังที่อนาคตกับทีมสิงห์บลูเชลซีเริ่มไม่แน่นอน หลังถูก drop ออกจากทีมมาหลายนัดติดต่อกันแล้ว ดาวเตะทีมชาติเยอรมนีถูก drop ออกจากทีม 2 เกมล่าสุดจากแฟร้งค์ แลมพาร์ดในนัดแพ้ลิเวอร์พูลในเกมลีก หรือแม้ล่าสุดในคาราบาวครับที่ทีมเพิ่งไล่ถล่มบาร์นสลีย์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ข่าวรูดิเกอร์ตกเป็นตัวเลือกอันดับ 5 ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของแลมพาร์ดแพร่กระจายไปทั่วยุโรปสร้างความสนใจจากบรรดาท็อปทีมมากมาย ล่าสุดคิกเกอร์สื่อดังเมืองเบียร์ออกมาเปิดเผยว่าบาร์เซโลนาและโรม่าเป็นอีก 2 ทีมที่พร้อมรับบัตรคิวยินดีต้อนรับนักเตะมาดูแลต่อ นอกจากนี้คิกเกอร์ยังระบุด้วยว่ามีทีมใหญ่ของยุโรปอีกราย ที่ไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้กำลังให้ความสนใจรูดิเกอร์อีกด้วย ขณะที่เดลิเมลรายงานไปเมื่อวันพุธว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมฝรั่งเศสสนใจอยากยืมตัวรูดิเกอร์ไปใช้งาน รูดิเกอร์วัย 27 ปีลงเล่นให้เชลซีไป 26 นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันตกเป็นตัวเลือกอันดับ 5 ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กตามหลังเคิร์ตซูมา อันเดรส คริสเตนเซน ฟิกาโยโทเมริ และเตียโกซินวา ตอนนี้คงต้องรอดูว่ารูดิเกอร์ที่ย้ายจากโรม่าเมื่อปี 2007 จะย้ายออกด้วยสัญญายืมตัวหรือถาวรก่อน deadline ตลาดซื้อขายวันที่ 5 ตุลาคมนี้หรือไม่ เมื่อรูดิเกอร์ต้องการโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาโอกาสติดทีมชาติเยอรมนีไปเล่นฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปในปีหน้า ทอล์กสปอร์ตเว็บฟุตบอลดังเปิดเผยว่าคัลลั่ม ฮัดสัน-โอดอยปีกดาวรุ่งของเชลซีกำลังพยายามผลักดันให้มีการย้ายสังกัดแบบยืมตัวในซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 19 ปีพบว่าโอกาสการลงสนามของตัวเองถูกจำกัดให้น้อยลงในซีซั่นนี้ หลังสโมสรทุ่มเงินซื้อแนวรุกตัวใหม่อย่างไค ฮาแวร์ตซ์ ฮาคิม ซีเยคและติโม แวร์เนอร์มาเสริมทัพ เมื่อฤดูกาลก่อนปีกทีมชาติอังกฤษก็มีปัญหากับผลงานการลงสนาม โดยเขาลงเล่น 33 เกมรวมทุกรายการ และยิงได้เพียง 3 ประตูเท่านั้น หลังจากได้ลงสัมผัสสนามเพียง 10 นาทีในเกมพรีเมียร์ลีก 2 นัดแรก โอดอยได้ลงเล่นเต็มเวลาระหว่างเกมถล่มบาร์นสลีย์ 6-0 ศึกคาราบาวคัพรอบ 3 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา รายงานเผยว่าหากโอดอยดิ้นรนต้องการย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญายืมตัวจริง บาเยิร์นมิวนิกก็พร้อมก้าวเข้ามารับเขาไปดูแล เสือใต้ยังคงติดตามสถานการณ์ของโอดอยมาตลอด หลังแสดงความสนใจอยากได้เขาไปร่วมทัพแบบจริงจังตั้งแต่ปีก่อน เดอะเทเลกราฟรายงานว่ามีอย่างน้อย 8 สโมสรที่ให้ความสนใจจะยืมตัวรูเบน ลอฟตัส-ชีคกองกลางของเชลซี ลอฟตัส-ชีคไม่มีชื่ออยู่ในทีมของแฟร้งค์ แลมพาร์ด 2 เกมหลังสุดทำให้หลายสโมสรเริ่มสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเขาไปร่วมทีม ลอฟตัส-ชีคเป็นตัวจริงในเกมนัดเปิดสนามที่พบกับไบรจ์ตันแต่โดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งทำให้เขาห่างหายจากการเล่นครบ 90 นาทีมา 16 เดือนแล้ว จากนั้นพอเกมพบกับลิเวอร์พูลก็ไม่มีชื่อของลอฟตัส-ชีคเช่นเดียวกันกับนัดที่เอาชนะบาร์นสลีย์ในคาราบาวคัพคืนที่ผ่านมา แอสตันวิลล่าคือหนึ่งในทีมที่ว่าหลังต้องการลอสบาร์คลีย์หรือลอฟตัส-ชีคไปเสริมแดนกลาง ในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็สนใจทั้งสองคนด้วยเหมือนกัน เชลซีมีการแข่งขันแย่งตำแหน่งสูง และลอฟตัส-ชีคกับบาร์คลีย์ต่างอยากได้โอกาสลงสนามมากพอ เพื่อสร้างผลงานติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นยูโรปีหน้าแลมพาร์ดจึงอาจจะเจอกับการตัดสินใจอันยากลำบากในการปล่อยตัวทั้งสองคน ลอฟตัส-ชีคเพิ่งหายจากอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายกลับมาหลังพักนานไปร่วมปีทำให้การลงสนามอย่างต่อเนื่องคือสิ่งที่จำเป็น ฤดูกาลที่แล้วการคืนสนามของแข้งวัย 24 ปีถูกขัดจังหวะด้วยล็อกดาวน์ทำให้เขาได้เล่นอีกทีในช่วงเดือนมิถุนายน โดยลงไป 9 นัดแต่เป็นตัวจริงเพียงแค่ 2 เกม เดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงแสดงความสนใจอยากได้อันโตนิโอ รูดิเกอร์ปราการหลังของเชลซีไปใช้งานก่อนตลาดซื้อขายปิดลง มีกระแสข่าวออกมาอย่างหนักว่ารูดิเกอร์น่าจะเก็บข้าวของย้ายออกจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ก่อนปิดตลาดซื้อขายนักเตะวันที่ 5 ตุลาคมนี้ รายงานล่าสุดเผยว่าเปแอสเชแสดงความสนใจอยากได้เซนเตอร์จอมแกร่งไปร่วมงาน และอาจยื่นข้อเสนอขอยืมตัวก่อนตลาดวาย ทั้งนี้หลังจบเกมเมื่อคืนนี้แฟร้งค์ แลมพาร์ดก็ออกมายอมรับตามตรงว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าปราการหลังผิวสีที่จะหมดสัญญาในปี 2022 นั้นจะอยู่หรือย้ายสังกัด แฟร้งค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซียืนยันว่าการที่อันโตนิโอ รูดิเกอร์กับรูเบน ลอฟตัส-ชีคอดลงสนามในเกมถล่มบาร์นสลีย์ 6-0 ศึกคาราบาวครับก็เพราะแค่ต้องการหมุนเวียนผู้เล่นเท่านั้นไม่ใช่มีปัญหาภายในอย่างที่สื่อหลายเจ้ากำลังเสี้ยมอยู่ หลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ส่งรูดิเกอร์กับลอฟตัส-ชีคลงเล่นเกมเบาๆอย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษเลยก็แค่ไม่มีรายชื่อติดโผเท่านั้นเองแหลมกล่าวผ่านงานแถลงข่าว อย่างที่ทราบดีว่าผมมีผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหลายคนแต่เลือกใช้งานได้จำกัดในแต่ละเกมทำให้ต้องเลือก rotation ตามสถานการณ์แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะเชลซีควรมีขุมกำลังขนาดใหญ่เพื่อทำศึกหลายรายการอยู่แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมไม่อยากให้แฟนๆเชื่อข่าวหรือบทความจากสื่อมากเกินไปนักผมกับทีมงานกำลังทำทุกอย่างเพื่อสโมสรเดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงและมันจะต้องออกมาดีแน่นอน 5 โค้สถิติไคฮาแวสหลังตะบันแฮตทริกเกมพาเชลซีถล่มบาร์นลี่ 6-0 ไคฮาแวสออกสตาร์ทนับ1ไปจนถึง3ภายในเกมเดียวกันหลังกด3ประตูพาสโมสรฟุตบอลเชลซีเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ขยี้บาร์นสลีย์ขาดลอย 6-0 ในศึกคาราบาวครับคืนวันพุธที่ผ่านมานับเป็นการเบิกร่องพังประตูให้กับต้นสังกัดใหม่ครั้งแรกนับตั้งแต่ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนสู่รังสิงห์บลูด้วยมูลค่าสูงถึง62ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ด้วยวัยเพียง21ปี การระเบิดแฮตทริกใส่บาร์นสลีย์เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวเดบิวต์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเงียบเหงาทั้งในเกมแรกกับไบรตันและยังถูกเปลี่ยนตัวออกหลังพักครึ่งในแมตช์ที่ปราชัยต่อลิเวอร์พูลหลังจากอันเดสคริสเตนเซนได้รับใบแดงไล่ออกจากสนามแข้งวันคิดทีมชาติเยอรมนีแสดงศักยภาพให้สาวกเดอะบลูชื่นใจพร้อมกับความหวังที่จะเห็นเจ้าตัวงัดฟอร์มระดับปรอทแตกอีกหลายครั้งในอนาคตและต่อไปนี้คือ5สถิติที่ฮาแวสทำได้ในเกมดังกล่าว ในขณะที่ข่าวพาดหัวเป็นประเด็นที่เจ้าตัวพังแฮตทริกได้สำเร็จเจ้าตัวยังมีส่วนร่วมในเกมรับโดยการทำสถิติเป็นแข้งในการเข้าปะทะมากที่สุดในสนามที่จำนวน5ครั้ง ทั้ง3ประตูของฮาแวสเกิดขึ้นจากความพยายามสังหารประตูทั้งหมด4ครั้งซึ่งทั้งหมดตรงกรอบโดยที่ไม่มีใครสามารถทำได้มากกว่าเขา มีเพียงเมสันเมาท์เท่านั้นที่สามารถสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากกว่าฮาแวสตลอดปี 2020 มีเพียงคริสเตียโนโรนัลโด ลิโอเนลเมสซี่และโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่มีจำนวนรวมในการทำประตูและแอสซิสต์ได้มากกว่าฮาแวสเมื่อเทียบกับลีกชั้นนำของยุโรปทั้งหมด ฮาแวสเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ที่สามารถทำแฮตทริกได้หลังปี 2000 เป็นต้นมาตามหลังคริสเตียนพูลิซิชที่ยิง 3 ประตูใส่เบอร์ลี่ อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป Official ลีดยูไนเต็ดคว้าตัวดีเอโก ยอเรนเต้เซนเตอร์แบ็กดีกรีทีมชาติสเปนมาจากเรอัลโซซิดาดด้วยสัญญา 4 ปีค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ราว 18 ล้านปอนด์ Official ไบเออร์เลเวอร์คูเซนยืมตัวซานเตียโก อาริอาสแบ็คขวาแอตเลติโกมาดริดมาใช้งานเป็นเวลา 1 ฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดซัมเมอร์ปีหน้า Official ดีเอโก โกดินเซนเตอร์แบ็กจอมเก่าทีมชาติอุรุกวัยย้ายจากอินเตอร์มิลานไปร่วมก๊วนกายารีเรียบร้อยด้วยสัญญา 3 ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอเงิน 90 ล้านปอนด์ไปทาบซื้อเจดอนซานโชปีกดาวดังโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ช่วงสัปดาห์หน้า โดยเบื้องต้นจะจ่ายให้ทันที 75 ล้านปอนด์บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆที่จะจ่ายให้ภายหลังอีก 15 ล้านปอนด์ โดยที่เอ็ดวูดเวิร์ดรองประธานบริหารปีศาจแดงจะไม่ยอมเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวเพิ่มอีก หากเสือเหลืองยังไม่โอเคกับข้อเสนอชิ้นนี้ ข่าวจากเดลี่มิเรอร์ ขณะเดียวกัน การเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปอร์โตเกี่ยวกับดีลคว้าตัวอเล็กซ์เตลเลสแบ็คขวาชาวบราซิเลียนยังคงดำเนินต่อไป โดยตัวนักเตะมีความมั่นใจว่าจะสามารถย้ายร่วมทัพปีศาจแดงได้ที่ราคา 25 ล้านยูโร ข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เล็งแบ็กซ้ายคนอื่นๆอยู่เช่นกัน หากล้มเหลวในการคว้าตัวเตลเลส คิเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงซูเปอร์สตาร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งกำลังถูกลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อาจจะมีค่าตัวลดลงเหลือแค่ 91 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า หากไม่ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัดที่กำลังจะหมดอายุลงในปี 2022 ข่าวจากเลอกิฟ เดแคนไรซ์กองกลางดาวรุ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดพร้อมร้องขอย้ายทีมเพื่อไปเชลซี หากสิงห์บลูยื่นข้อเสนอให้ขุนค้อนพิจารณาอย่างเป็นทางการ ซึ่งคาดว่าไรซ์มีค่าตัวอยู่ที่ 70 ล้านปอนด์ ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน อาร์เซนอลทำเซอร์ไพรส์โดยมีความสนใจที่จะคว้าตัวจอร์จินโยห้องเครื่องเชลซีมาเสริมแดนกลาง หากลูคัส ตอเรล่ามิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยย้ายทีม ข่าวจากสกายสปอร์ต ขณะที่แอตเลติโกมาดริดมีความมั่นใจว่าจะสามารถปิดดีลยืมตัวลูคัส ตอเรล่าจากไอ้ปืนใหญ่ได้ ข่าวจากสกายสปอร์ต ฮุสเซม อูอากองกลางตัวเก่งโอลิมปิกลียงมีความมุ่งหมายที่ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอล โดยตอนนี้กำลังเฝ้ารอให้ไอ้ปืนใหญ่ยื่นข้อเสนอทาบซื้อตามที่ลียงต้องการ ข่าวจากอินดิเพนเดนต์ แอสตันวิลล่ากำลังให้ความสนใจรูเบน ลอฟตัส-ชีคและลอสบาร์คลีย์ สองกองกลางเชลซี หลังเล็งเห็นทั้งสองกำลังกลายเป็นแข้งส่วนเกินในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ข่าวจากเดลิเมล นอกจากสิงห์ผงาดแล้วรูเบน ลอฟตัส-ชีคยังเป็นที่ต้องการของเซาท์แฮมป์ตันเช่นกัน โดยนักบุญหวังสอยมาร่วมทีมแบบสัญญายืมตัว ข่าวจากแอตเลติก คัลลั่ม ฮัดสัน-โอดอยปีกดาวรุ่งเชลซีหวังที่จะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นแบบสัญญายืมตัว หลังจากที่กลายเป็นตัวเลือกท้ายๆในแนวรุก ข่าวจากทอล์กสปอร์ต เอเวอร์ตันเล็งฟิคาโยโทโมริกองหลังเชลซีเป็นเป้าหมายหลักทว่าสิงห์บลูต้องการเก็บโทโมริไว้กับทีมต่อ และต้องการปล่อยอันโตนิโอ รูดิเกอร์ปราการหลังทีมชาติเยอรมนีออกไปแบบยืมตัว ข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน ด้วยเหตุดังกล่าวทำให้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินหันไปคุยกับบาร์เซโลนาเพื่อขอยืมตัวชองแคร์โตดิโบเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเลือดน้ำหอมมาใช้งานพ่วงออปชั่นซื้อขาด 18 ล้านยูโร แต่บาร์ซ่าต้องการขายขาดโตดิโบเท่านั้น เพราะต้องการเงินไปล่าตัวเอริกกาเซียกองหลังดาวรุ่งชาวสเปนิชกลับมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟูแล่มได้มีการยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 18 ล้านยูโร ไปให้บาร์เซโลนาพิจารณาเรียบร้อยสำหรับการขอซื้อตัวชองแคร์เตอร์โบข่าวจาก RMC Sport เฟเนบาเช่กำลังจะได้ตัวเอ็มวานาซามัตตาหัวหอกทีมชาติแทนซาเนียของแอสตันวิลล่ามาเสริมแนวรุก โดยตอนนี้นักเตะผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเรียบร้อย ข่าวจากสกายสปอร์ต นาโชเฟนันเดสกองหลังเรอัลมาดริดเตรียมอำลาถิ่นซานเตียโกบานาเบลก่อนปิดตลาด โดยมีแววที่จะย้ายไปค้าแข้งในเวทีเซเรียซึ่งเจ้าตัวกำลังได้รับความสนใจจากทั้งยูเวนตุส นาโปลีและอาร์เอสโรมาข่าวจากอาร์ส ซามี่เคดิรามิดฟิลด์เลือดเบียร์เตรียมยกเลิกสัญญากับยูเวนตุสในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ นอกจากนี้ยูเวนตุสยังเตรียมขายดักลาสคอสตาปีกจรวดเลือดแซมบ้าพ้นทีมก่อนปิดตลาดทว่ายังไม่มีข้อเสนอจากทั้งบาร์เซโลนาและวูฟแฮมตันวันเดอร์เข้ามา ข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ซามโดเรียใกล้ที่จะได้ตัวอันโตโนคันเดวาปีกจอมเก๋าอินเตอร์มิลานมาเสริมทัพ โดยคาดว่าดาวเตะวัย 33 ปีจะจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในทีมสตาดิโอลุยจิเฟราดิสเป็นเวลา 3 ปี ข่าวจากตุ๊ตโตเมกาโตเว็บ บาเยิร์นมิวนิกไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวมิกาเอล กุยซอง มิดฟิลด์เลือดน้ำหอม ให้สโมสรอื่นยืมใช้งานถึงแม้ดาวเตะวัย 21 ปีกำลังได้รับความสนใจจากทั้งโอลิมปิกมาร์เซย์และลีดส์ยูไนเต็ด ข่าวจากบิว ปารีสแซงต์แชร์กแมงยุติการล่าตัวเดเล่อัลลีกองกลางดาวดังท็อตแฮมฮอสเปอร์แล้ว เนื่องจากค่าเหนื่อยนักเตะสูงเกินไป ข่าวจากเทเลกราฟ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ